สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับ ย้ายอีกแล้วครับ ย้ายเจ้าก้านยาวกลับมาบ่อแรกครับ บ่อที่ว่าเปิดฤดูกาลบ่อแรกแล้วเจอหน้าดินสวยๆครับ บ่อเก่าบ่อที่เปิดฤดูกาลที่แล้ว ที่เพิ่งย้ายมานะ ยังไม่เสร็จครับยังไม่หมดดินครับยังเหลืออยู่ ก็เลยมาทางนี้ก่อนครับ มีงานด่วน ก็เลยรีบกลับมาครับ อ่ะมาติดตามกันต่อครับ บ่อเปิดฤดูกาลบ่อแรกไปถึงไหนแล้วเนี่ยทำไปทำมานี่บ่อนี้จะมีสองชั้นนะครับแหมด้านนู้นทำไว้ให้เห็นแล้วครับส่วนด้านนี้ทำไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่งมาเปลี่ยนแผนตอนที่ขุดไปแล้วครับด้านนี้มันขยับไม่ได้ครับ เพราะว่ามันติดแดนเขาติดแดน พื้นที่ข้างเคียงขยายไม่ได้ครับ เลยทำได้ว่า เลยทำด้านนี้แค่ slope ชั้นเดียวครับ มันจะมีสามด้านที่ทำเป็นสองชั้นครับ ความลึกบ่อนี้ก็เท่านี้นะฮะเจ้าของก็บอกว่าเอาระดับนี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามันเก็บน้ำไม่อยู่ไม่ได้เยอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันฤดูกาลหน้า อาจจะมาลอกลงให้ลึกกว่าเดิม ที่เจ้าของบอกกับผมนะ แต่ผมมองดูแล้ว น่าจะเก็บน้ำไว้ไม่อยู่อะเพราะว่าดูแล้วมันมีหินด้วยมีลูกรังฮะเล็กๆน้อยๆฮะเวลาขุดบ่อเนี่ยมันต้องขุดให้พ้นชั้นหินนะชั้นลูกรังครับ เพราะว่ามันมีช่องระบายน้ำได้ ซึมน้ำน้ำมันซึมได้ฮะเอาเดี๋ยวคอยดูครับ ถ้าเก็บอยู่ก็ดีไป ถ้าเก็บไม่อยู่เดี๋ยวได้มาแน่ กลับมาใหม่แน่บ่อนี้ฮะวันนี้หกล้อดั้มก็มากันหกคันครับ มากันหกคัน ขาดคันเบอร์สามไปคันหนึ่ง เนื่องจากว่าช่วงนี้งานบุญเยอะ งานแต่งงานกฐินครับ ก็เลยขอลาหยุดบุญรอดเบอร์สามหยุด ก็เลยวิ่งกันหกคันวันนี้ นี่ขนาดปลายฝนต้นหนาวนะ ดูดิ ยังจะแข็งอยู่เลยนี่ดินเริ่มขาดความชื้นแล้ว มารอบแรกนี่ล้วนเลยนะ เจ้าก้านยาวดึงดินขึ้นมานี่ล้วนเลยนะ ไม่เป็นก้อนแบบนี้เลยนะ แปลกเหมือนกันเนาะ นี่ถ้าขุดหน้าแรงไม่ต้องพูดหรอก ดินเป็นก้อนแน่ฮะ สวยจริงๆครับดินบ่อนี้ผมยกให้เลยว่าสวยฮะ และหนาดีด้วย สามเมตรดูฮะ ยังเป็นหน้าดินเลยฮะ สามเมตรกว่านะ ยังเป็นหน้าดินอยู่เลยฮะ ทางไม่ต้องพูดถึงครับ ถึงป่านี้แล้ว แข็งโป๊ก ฝุ่นเริ่มตลบอบอวนแล้วนู่น บักตอมซูโม่มาก็ ฝุ่นมาเลยฮะ นี่ ฝุ่นมาแล้วครับเริ่มแล้วครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลลุยฝุ่นแล้วฮะ นี่ถ้าหน้าแล้งนี่ ฝุ่นยิ่งเยอะขึ้นมาอีก ต้องขยันเป่ากองเป่าหม้อน้ำครับ หน้างานไหนถ้ามีฝุ่นเยอะๆนะต้องขยันเป่ากองเป่าหม้อน้ำฮะ เห็นไหมสวยจริงๆครับดินบ่อนี้ เพิ่งย้ายกันมาเมื่อเช้าครับ เก็บสัมภาระกันแล้วก็ย้ายกันมาเลยฮะ บ่อที่ว่าน้ำซึม เปิดฤดูกาลที่แล้วนั้นยังไม่หมดนะดินยังไม่หมด ผมคิดว่าถ้าเข้าไปอีกรอบหนึ่ง น่าจะหมดแน่ฮะ อย่ามาลุ้นกันว่าบ่อนี้รอบนี้จะหมดหรือเปล่า ผมกะดินก็น่าจะอยู่ประมาณอีก สามร้อยรถได้ฮะดินที่เหลือนะ น่าจะอยู่อีกประมาณสามร้อยรถได้อยู่ เอื้อมมาไม่ถึง slope ตรงนี้ก็เลยแอนหน่อยหนึ่ง เอื้อมไหม ไม่ อ่ะเอื้อมได้แค่นี้แหละสุดแค่นี้ตรงนี้ก็เลยดูเป็นแอนแอนไปหน่อยหนึ่ง อย่างอื่นก็สวยงามดีฮะ อ่า นี่ ทำ slope สองชั้น ผมก็ไม่เข้าใจเจ้าของนะว่า ทำไมให้ทำแบบนี้ นี่ slope สองชั้นแต่ไม่ ชั้นล่างนี่ทิ้ง berm ไว้แค่ประมาณเมตรกว่าๆเองนะ บอกว่าอยากได้แค่นี้ฮะ ทีแรกก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วด้านนี้ฮะเห็นไหม อาจารย์ทุยแต่ง slope ไว้เรียบร้อยเลย แต่อยากได้สองชั้น ก็เลยต้องขยายครับด้านนี้เลยต้องขยาย ไม่ขยายก็ ไม่มีสองชั้นฮะ ก็เลยเอาแค่ สามด้านที่มีสองชั้นด้านนี้ ด้านที่ผมยืนนี่ชั้นเดียวฮะ ยังคงไปได้เรื่อยๆนะสำหรับเจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้ม งานก็ ยังคงไปได้เรื่อยๆ ถามว่าเยอะไหม ผมว่าสู้ ปีก่อนๆไม่ได้ฮะ โดยภาวะเศรษฐกิจ หรือว่า คนกำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่เลยยังไม่มีเวลากัน แต่ทุกปีที่ผมเปิดฤดูกาลมานี่ โอ้โหล้นหลามเลยนะคนสั่งดินนะ นี่ฮะดูฮะ มารอบแรกนี่ล้วนเลยนะ มารอบนี้ ดินชักเริ่มเป็นก้อนแล้ว ก้อนเล็กๆน้อยๆทีแรกนี่ล้วนเลยฮะ ขุดไปนี่ล้วนเลยฮะฮะ เริ่มเป็นก้อนแล้ว นี่ถ้ายิ่งขุดหน้าแล้งด้วยนะ แข็งโป๊กแน่ฮะ ดูดิเจ้ากันยาวค่อยๆทาขึ้นไปฮะ แต่ถ้าไปเจอรถไถดันนี่ก็แตกละเอียดเหมือนเดิม นี่ แข็งไหมดูเอาฮะ นี่อาจารย์ทุยค่อยๆทาขึ้นมาฮะ นี่ ดูครับค่อยๆทาขึ้นมาฮะ มันแข็งฮะ มันอยู่บนเนินครับตรงนี้ที่ผมขุดนี่มันอยู่บนเนินนะ เนี่ยตรงนี้ยังมองเห็นมีลูกรังอยู่นะ นี่พื้นข้างล่าง ดูฮะกว่าจะดึงเข้าฮะ แข็งไหมแต่ตรงนี้ด้านซ้ายนี่ไม่เท่าไหร่ แต่ด้านนี้แข็ง เร่งไม่สุดนะครับอาจารย์ทุย คันเร่งมีสิบเนี่ยอาจารย์ทุยจะบิดประมาณสักเจ็ดเนี่ย แกจะสไตล์การขับแกจะเป็นแบบนี้ฮะ เร่งเครื่องไม่สุดแล้วก็ไปแบบเรื่อยๆถึงหกล้อจะจอด เรียงเป็นตับก็ไม่ทำให้แกตื่นตระหนกครับเพราะว่าคุณจะมาจอดรอกันเยอะๆแกก็ไม่ได้ แบบว่าต้องเร่งตักให้มันเสร็จเร็วๆไม่ใช่แกก็ไปของแกเรื่อยๆอย่างนี้แหละฮะ ตักของแกไปเรื่อยๆฮะ มันก็ดีนะมันทำให้รถไม่ช้ำครับ ไม่ใช่ว่ารถมาจอดเรียงกันเป็นตับเป็นเจ็ดแปดคันแล้วแกตักเอาตักเอาตักเอาไม่ใช่ฮะแกก็จะตักแบบนี้แหละสไตล์ไปแบบนี้แหละ อ่า เจอดินแบบนี้ ฟันหมดเร็วนะ ฟันมุงกีนี่ถ้าไปเจอดินทรายเนี่ย จะหมดเร็วฮะ เจอดินทรายนี่ฟันนี่จะหมดเลย เหมือนเอาเหล็กไปถูกับกระดาษทรายอะยังไงอย่างนั้นเลยฮะ ช่วงนี้ก็ดูเจ้าก้านยาวไปก่อนครับ หัวหน้าโจ้ยเรานี่ จบเสร็จเรียบร้อยแล้ว งานลอกสระหลวง กลับบ้านไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวานโทรมาหาผมอยู่ว่า ให้ไปฉลองด้วยฮะย่างเนื้อให้กิน ผมก็บอกผมติดธุระไปไม่ได้ แต่ขอบพระคุณมากเลย ที่มาชวนผม วันนี้แกก็คงจะน่าจะไปขับรถเกี่ยวนะครับ ไปเกี่ยวแถวไหนผมก็ไม่ได้โทรถามแกเลย น่าจะไปไกลอยู่ เอาเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามาเกี่ยวแถวแถวใกล้ๆ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายหัวหน้าโจ้ย ขับรถเกี่ยวให้ดูครับ ว่าจะโหดไหม จะมันจะฮาไหม เหมือนขับแม็คโครหรือเปล่า ณ ตอนนั้นนะ ช่วงนี้ก็ดูเจ้าก้านยาวไปก่อนครับ รอหัวหน้าโจ้ยเกี่ยวข้าวเสร็จ เดี๋ยวได้รับชมการขับแม็คโครของหัวหน้าโจ้ยกันต่อ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะที่เข้ามารับชมเช่า ช่องบุญรอดดั้มTeamนะครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ